สวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sawai ฟรีสไตล์ มื้อนี้ก็มาพบกันอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้จะมารีวิวอัปเดต ดอกไม้สวยๆ หน้าหนาวดอกไม้กำลังออกดอกสวยงามพี่น้องป้องปายเอ้ย อันนี้คือ ว่าน ไก่ฟ้าพญาลอเพิ่นว่าซั่นว่าชื่อเพิ่นม่วนม่วน ไก่ฟ้าพญาลอ หรือว่ากระเช้าสีดา หรือว่าว่านไก่น้อยก็แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะ ว่านดอกไก่เพิ่นว่า บางคนเอิ้นว่านดอกไก่ ดอกมันคล้ายๆกับไก่แจ้ หางยาวๆ ตัวลายๆคล้ายๆไก่แจ้เลยเอิ้นว่านไก่น้อยว่านว่านดอกไก่ แต่ชื่อเป็นทางการเพิ่นเอิ้นไก่ฟ้าพญาลอ หรือว่ากระเช้าสีดา ดอกงามงามพี่น้องเป็นไม้ประดับไม้มงคล เหมาะแก่การปลูกไว้ซุ้มประตูหน้าบ้าน เป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เพิ่นว่า ตามตำราเพิ่นบอกไว้เนาะ ลักษณะใบเพิ่นก็คล้ายกับใบ คล้ายๆกับรูปหัวใจ ใบอ่อนๆนุ่มๆจักหน่อย อันนี้คือดอกเพิ่นลายๆ คล้ายๆไก่แจ้ล่ะพี่น้อง หางยาวๆไปลายๆคือไก่แจ้คือนกขุม ดอกสวยงาม สำหรับผู้รักต้นไม้เนาะ เวลาทางลุนี่ลุนี่ Channel เพิ่น เก่งด้านจัดสวนด้านประดับด้าน ต้นไม้พิเศษเลย รุณี Channel มีบ่น้อทางขอนแก่นขอนแก่น ว่านหรือว่าเครือ ไก่ฟ้าพญาลอเนาะ อันนี้เหมาะแก่การปลูกประดับหน้าบ้านเด้อพี่น้องซุ้มประตู โดยเฉพาะบ้านใดที่มีซุ้มประตู ลอดเข้าหน้าบ้าน เหมาะงามเลยมันสวย แล้วก็เป็นเมตตามหาเสน่ห์เพิ่นว่า แล้วก็การค้าการขายบ่ได้ร้านค้าร้านขายสิ่งขายของ แต่ที่แน่นอนคือปลูกประดับด้วยความสวยงาม ยามออกดอก จะออกดอกตลอดปีแต่ส่วนมากจะออกหน้าหนาว จะออกดอกดกแฮง ออกดอกไปเรื่อยๆดอกประมาณสิบกว่ามื้อก็หล่น หล่นออกก็เป็นหมากต่อ หมากเพิ่นก็คล้ายๆหมากบวบเหลี่ยมเด้อพี่น้อง หมากป้อมๆสั้นๆเป็นเหลี่ยมๆยามเพิ่นแห้งก็ในไปกาต่อวิธีการเพาะพันธุ์หรือว่าการแพร่พันธุ์ ขยายพันธุ์ ไก่ฟ้าพญาลอ ผู้บางคนอาจจะบ่ทันรู้บ่ทันเคยเห็น ส่วนสรรพคุณทางยาคงจะบ่ทันมีมากมายบ่มี ตามตำรายา มีแต่ไม้ประดับไม้สวยงามไม้มงคลเพิ่นว่า เหมาะแก่การปลูกไว้ซุ้มประตูทางลอดเข้าหน้าบ้านเข้าบ้าน เฮ็ดเป็นซุ้มประตู ยามออกดอกจะสวยงาม ดูแลเป็นอย่างดี เพิ่นจะออกดอกตลอดปี อันนี้ปลูกไว้ตามสาดตามกระเยิม ฮอดเวลาออกดอกก็ออก อีกเบิดหน้าฝนหน้าหน้าหนาวก็สิค่อยมีดอกเด้อพี่น้อง หน้านี้มีดอกหลายๆ ก็เลยมารีวิวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อ สำหรับผู้ใดบ่ทัน รู้จัก ว่า ว่านอิหยังเครืออิหยังเนาะ ไก่ฟ้าพญาลอเด้อพี่น้อง ดอกสวยงาม ลายคล้ายๆนกขุมคล้ายๆไก่แจ้ ปลูกตามซุ้มตาม ทางเข้ารั้วเข้าเข้านาเข้าบ้านลอดเข้าบ้านเข้าเรือน เฮ็ดซุ้มดีๆจะ เป็นภูมิสวยงามพี่น้องเอ๋ย สำหรับผู้รักต้นไม้ทั้งหลาย เพิ่นน่ะกำลังออกดอก หอยต้องต้องตอนตั้งเตือนอยู่ มีหางออกคือคือไก่นี่เลยนะอันวันไก่ฟ้า หอยบลองแตงตองแตงตองแตงอยู่พุ่น หลายช่วงนี้กำลังออกดอกหลาย เหมือนมาอิบอัปเดตมารีวิว เบิ่ง เครือไก่ฟ้าพญาลอเด้อพี่น้องพุ่นน่ะดอกหลายหลายดอกดกดอกสวยดอกงาม สำหรับคนรักต้นไม้เนาะ ช่วงนี้หน้าหนาว ดอกไม้ต่างๆกำลังออกดอกดี แต่ว่าบางอย่างก็ออกหน้าร้อนอย่างดอกคูณดอกราชพฤกษ์ เพิ่นจะมักออกช่วงเดือนเมษา แต่ดอกอันนี้มักจะออกช่วงหน้าหนาว ดอกงามบ่พี่น้องป้องปายเบิ่งเอาพี่น้อง ว่าในรุ่นนี้ Channel รุ่นนี้ เคยเห็นบ่ดอกอันนี้คืออันนี้เคยเห็นบ่ทางขอนแก่น ดอกงามๆพี่น้อง ดอกดกดอกที หลังจากดอกมันแก่แล้วมันก็สิเป็นหมากต่อไป เป็นหมากแบบสิแตกหมากแก่เป็นแตกออก คือคล้ายๆกระเซ้า คือกระตา เพิ่นเลยเอิ้นกระเซ้าสีดา การเพาะพันธุ์เพาะเมล็ดขยายพันธุ์ก็เอาในมัน หมากแห้งก็แตกออก เอาในไปกาไปปลูกต่อ ปลูกง่าย เพาะใส่ถุงใส่ อันนี้ก็เป็นเบี้ยจั่งไปลง ใส่ห่านใส่ข้างคือข้างบักถั่ว หรือคุ้มซุ้มประตูซุ้มประตูหน้าบ้าน งามขนาดพี่น้องปองปายตาอ่อนซ้อนดอกมะลองตองแต่งเด้อ วันนกวันไก่ ไล่อ้อมอ้อยอยู่ไหม นั่นคือว่านไก่ฟ้าพญาลอเด้อพี่น้องป้องปาย มารีวิวอัปเดตให้เบิ่ง ช่วงดอกกำลังดกๆนี่ อีกบ่โดนก็คงจะ เซาออกดอกแล้วล่ะเบิดหน้าหนาว ช่วงนี้หน้าหนาวดอกกำลังออกหลาย แต่จะดูแลรดน้ำดู๋ๆประจำก็คงสิออกดอกตลอดปี แต่หน้าร้อนก็บ่ค่อยออกปานใดออกห่างๆ ใบเพิ่นคล้ายๆกับใบ เครือ หมอน้อย เป็นรูปรูปคล้ายหัวใจเด้อพี่น้อง สำหรับใบไก่ฟ้าพญาลอ อันนี้บ่มีสรรพคุณทางยาเด้อพี่น้อง มีเฉพาะ ปลูกประดับเพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นไม้มงคล ปิดท้ายด้วยดอกเหลืองๆคือดอกทองอุไรทองอุไร ส่วนกำลังออกดอกคือกัน ทองอุไรออกดอกได้ตลอดปี ตัวหน้านี่จะออกดอกหลายที่สุด คือหน้าหนาว ทองอุไรทองอุไรเหลืองอร่ามงามตา สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อช่อง Sawai ฟรีสไตล์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ